เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
Ajumma.
พี่ตื่นได้แล้ว พี่ตื่นได้แล้ว
ทุกคนวันนี้นะคะ เขาจะมาใช้ชีวิตด้วยการเปิดกล่องสุ่มทั้งวันนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าชีวิตที่มีแต่ความว่าสุ่ม อะไรก็สุ่มสุ่มสุ่มไม่ได้เลือกเองเนี่ย มันจะเป็นยังไงคะเช้าเช้าแบบนี้นะคะ หน้ายังไม่ได้แต่งเลย
จริงเหรอพี่
เหรอพี่
กล่องสุ่มกล่องแรกของเรานะคะ ก็คือกล่องสุ่มเครื่องสำอางนะคะ ทุกคนคาดหวังเครื่องสำอางแพงๆเครื่องสำอางเกาหลี counter brand มากเลยทุกคนเราต้องได้ นี่นะคะ คือกล่องสุ่มกล่องแรกที่ทีมงานเนี่ยเตรียมมาให้เขาค่ะทุกคน กล่องสุ่มคอสอ
เอ้ยประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าป่ะ
จบเก่ง ทุกคนมีเยอะมาก เฮ้ยมันมันเหมือน Benefit มากเลยอะสีอะไรอย่างเงี้ยการตกแต่ง แต่มันไม่ใช่ ข้างหลังมันเขียนว่า Made in China เป็น moisturizing sheet mask น่าจะไม่ได้ใช้นะคะอันนี้ ต่อมาอุ้ยอันนี้มาของแถมนี่นะ tester ที่มาจากแบบว่าให้เขาลองก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้ของดีเลยอะอันต่อมายี่ห้อเดียวกับอันเมื่อกี้เลยทุกคนอย่าบอกนะว่าไม่มี counter brand เลย Caviar Ruby Rose ก็เห็นปะ
ไม่เคยอะพี่
นั่นน่ะดิคืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแป้งฝุ่นนะทุกคน แต่คือสีเข้มมากเลยอะโอ้ นี่มัน contour หรือเปล่าเนี่ย คนละสีเลย เขาต้องเอาเป็น shading แล้วนะคะ เนี่ย ปิดกรามไป เฮ้ย นี่ มีลิปแบบว่าอย่างน้อยยังอยู่ในวสันบูธ
ยี่ห้ออะไรอะคะ
บองชูอ่าเป็นไง ได้อะ
ได้อะพี่
อันนี้นะคะเป็นของแมทมีนะทุกคน คือเขาเคยเห็นนะทุกคนแต่จำไม่ได้ว่าเคยเห็นที่ไหน Make in ยู เค นะคะทุกคนใช่หรือเปล่า เอาไม่ใช่นี่หว่า Make in China โอเค เฮ้ย นี่ทุกคนของชีผลิตภัณฑ์เขียนขอบตา ไหนลองดิโอ้สีทุกคนเป็นไง เหมือนแพ้กุ้งไหมโคตรแดงเลยสีชัดมากเลยนะคะทุกคน นี่มี blush on แล้วทุกคนเฮ้ยมันเข้ากันว่ะทุกคนตากับแก้มนี่คือได้เลยนะคะ เป็นไง
ชมหน่อยดิ
<laughs> เฮ้ยทำไมอะทำไมเกี่ยงกันชมอ่ะ
น่ารักพี่น่ารัก
เซ็งเซ็ง อ๋ออันนี้ก็ได้ของบองชิวเหมือนเดิมนะคะทุกคนอืม เฮ้ยสีนี้ได้ สีมันจะขาวๆหน่อยเฮ้ยทุกคนถือว่าเป็นกล่องสุ่มสองเก้าเก้าที่ก็น่าจะพอดีกับราคาหรือเปล่านะไม่หรอกอันเนี้ยแพงทุกคนเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยอะมีกล่องสุ่มเสื้อผ้าให้ปะ
จัดไป
มีพี่ แรงไปขอโทษ
แต่เรากำหนดลุคตัวเองไม่ได้ทุกคนถ้าเกิดว่าเขาได้แบบชุดโป๊ๆอ่ะแล้วถ้าทันมาเห็นอ่ะ
อย่าไปสนใจพี่
เพราะเราทำภารกิจอยู่
ใช่
แกะเลย โอ้ สิ่งที่เราได้นั้นก็คือ หมวกไนกี้อ้าว เดี๋ยวนะเด็กทุกเพศ หัวโตใส่ของเด็กไม่ได้ไม่รู้ทำไมเกิดมาหัวโตสงสัยฉลาด เฮ้ย มีต้องถอดอ่ะอุตส่าห์ทำตั้งนาน
ก็ยังมี
อันนี้คือความจริงเหรอพี่
อืม เฮ้ยใส่ได้ทุกคนชีวิตไม่ค่อยได้ใส่หมวกแก๊ปเลยนะคะทุกคนสำหรับเขานะรู้สึกว่ามันลุยไปหน่อยเวลาเขาซื้อหมวกเขาจะซื้อหมวกแบบปีกบานๆรอบๆอ่ะ ฮะไนกี้อีกแล้วกล่องนี้เท่าไหร่อ่ะ
สองพันบาท
สองพันคืออะไร เฮ้ยสองพันแพงมากเลยทุกคนอย่าบอกนะว่าเป็นกระเป๋าผู้ชาย โอ้ my god เป็นกระเป๋าแมนๆอันนึงอะทุกคนเก้าร้อยบาท หมวกเจ็ดร้อยบาทคุ้มต้องคุ้ม อะไรอะ เสื้อทุกคน
เอวลอย
เซ็กซี่ไปอีกเฮ้ยทุกคนมัน match กันมากเลยอะเสื้อหมวกกระเป๋านะคะเสื้อราคาเก้าร้อยบาทเก้าร้อย เก้าร้อยเป็นพันแปดบวกเจ็ดร้อยเป็น
สองพันห้า
เฮ้ยกล่องสองพันคุ้มทุกคนทุกคนเมื่อกี้ตอนเก็บกล่องนะคะเขาไปเจออันนี้พอดีลืมเปิดนะคะมันคืออายแชโดว์นะทุกคนของชีคเหมือนกันเลยชีคเนี่ยไม่รู้ที่ไทยมีหรือเปล่านะคะทุกคนแต่ว่าเขาอะเคยเห็นตอนที่อยู่ลอนดอนอะมันอยู่ในร้านแบบบูธอะไรเงี้ยนี่เป็นสีโทนแบบนี้ทุกคนโทนเข้มๆหน่อยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าเขาไม่ซื้อแน่นอน สีขาวน่าจะอยู่ที่หัวมั้ง ทองหน่อย ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยม่วงเลย มันจะเยอะไปปะวะ เอาม่วง เงียบกันหมดโอเคค่ะไปเปลี่ยนชุดแล้ว
เฮ้ยพี่คือใครอ่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะมาลุคนี้เลยนะคะทุกคนไม่เคยแต่ง เป็นไงบ้าง เฮ้ยแมวยิ้มอ่ะชอบ
อมยิ้มตอนไหนวะไอ้ กล้องไป replay มันดูให้ชัดดิ slow หน้าให้มันดูด้วย
ชอบเขาชอบนะทุกคนเขารู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนลุคแล้วไม่ได้แย่แล้วมันก็เท่มากเลย
คือทั้งกล่องได้แค่ชุดเนี้ยเหรอ มันบ้าปะเนี่ยมันไม่คุ้มมันมี outlet ด้วย
น่าดิ
พวกแบรนด์กีฬามี outlet ประจำ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยทุกคน
ใส่กล่องคืนเข้าไป
พี่ถอด
ไม่ได้
ถอดจะไปคืนเขา
อ๋อเราไปเองมากกว่า อันนี้นะคะทุกคนคือกล่องสุ่มเครื่องใช้ เฮ้ยทุกคน
อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันดู พลาสติกอะ
เฮ้ยแล้วมีร่องรอยการใช้มาแล้วด้วย
อุ้ยเนี่ยทุกคนมันมีเหมือนรอยใช้มาแล้วนะคะ
พวกกระมังอะพี่ที่พับเก็บได้
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยเอ้าได้มาสองอันเลยอะทุกคนได้จานถ้วยด้วยน่ารักมากที่ล้างผักอะทุกคนใส่ผักตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำ
ที่บีบกระเทียม ที่จับไอ้จานร้อนๆก่อนไปเข้าไมโครเวฟอันนี้อะไรไม่รู้ดำอีกต่างหากดูดิ
ทำไมมันดำอ่ะ
เขาใช้มาแล้วไงจะถามอะไรอีก
อันนี้ก็เป็นที่จับของร้อนเหมือนกันนะคะแล้วก็มีอันนี้อะไรวะทัศ
ฉันวางของอ่ะ
เฮ้ยมีนี้ไปด้วยคืออะไร
ที่ติดตู้เย็น
ไม่ใช่วะ
กี่บาทเนี่ยกล่องเนี่ย
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ โอเคแล้วไป
แอบ fail fail นิดนึงแต่เราต้องใช้ชีวิตกับมันค่ะทุกคนก็ ทำดีๆ และนี่นะคะก็คือกล่องสุ่มขนมญี่ปุ่นค่ะทุกคนมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ขนมสุดฮิตไปญี่ปุ่นต้องไปกินหรือเปล่าหรือว่าขนมกะโหลกกะลา เฮ้ย เฮ้ยทุกคน โอ้ นี่อันนี้อะไรอะเยลลี่ลูกกระต่ายนะคะจากญี่ปุ่น
นี่มันของที่ขายในซูเปอร์เกือบหมดเลยนะเนี่ยเขาก็ซื้อในซูเปอร์นี่ก็ซื้อในซูเปอร์เนี่ยมันของที่อยู่ในซูเปอร์หมดเลยนะ
นี่จำได้ไหมทุกคนเยลลี่ไข่ของจีน
อะไรวะเนี่ยเม็ดอินทผลัม
ไม่ใช่เป็นเยลลี่ข้าวโพดนะคะทุกคน
ไม่ใช่เยลลี่เนี่ย
ใช่
เนี่ยทำมาจากอินทผลัม
มันคือเยลลี่ข้าวโพดไม่ใช่หรอ
อินทผลัมปะ
ไม่ใช่มันหวานทุกคนมันหวานหนึบๆนี่ของแท้ของปลอม
โอ้ยยังไม่กล้ามาถามกูอีก
อันนี้เป็นนี่หน้าแกพอดีเลย
หน้าอะไรอะพี่
หน้าส้น ส้นอะไรมีอันนี้คือรูปอะไร
โอ้ส้นสูง
นี่อันนี้อะไรวะ มันเป็นแก้วเลยอะทุกคน
แปลกๆจังรสนี้
อืมข้างในเป็นเยลลี่นะคะนุ่มๆ รสนมสตรอเบอรี่
อืมไม่ ไม่เก่งกินได้หมดเลยนะทุเรศมาก
โทฟูกิมจิ snack อืม ดีมันเป็นรสชาติของแบบกิมจิกรอบๆทำจากเต้าหู้มาทุกคนแล้วก็ใส่รสกิมจิเข้าไปชมพูอันนี้นี่อยากลอง
นี่อร่อย นั่งแข็งมาก
เอิมให้ดูรูป ให้ดูรูปก่อนข้างในเป็นไง
ฮะ
หายไปไหนอ่ะ
เหมือนกันเป๊ะดูรูปดิ
โอ้โห
ไม่ดูของจริง
อือหือ
อันนี้มั่งดูเลยไป
เฮ้ยขึ้นลาปะเนี่ยนี่มันโคตรหวานแล้วรสชาติคือไม่โอเคเลยอะทุกคน
ดูรูป
มีของแถมมั้ยแก
มีถุงนึงอะที่เราซื้อมา
โอ้ my god มันไม่ใช่ของแท้ ทุกคนดู
อะไรยี่ห้อพี่
คนละยี่ห้อเปล่าข้างหลังคือมีป้ายอ่ะ <laughs> เหมือนกันนะ
ทุกคนเขารู้สึกว่า
นี่กินอะไรฮะ
มันแปลกๆเป็นแบรนด์แบบว่าที่ไม่ได้ดังผสมกับแบรนด์ลอกเลียนแบบนะทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคน
ตอนนี้ยังกินไอ้นี่ไม่ได้เลยแกะไม่ออกอ่ะ อืมแม่งหกหกหก เหมือนยาเลยเนี่ย
อันนี้ทุกคนโคตรฟินดูชีสดิ
มันเหมือนยาเลย
แกจะพูดแกพูดได้กี่รอบแกต้องการอะไรจากฉัน นี่แหละที่ทำให้เขายิ้มได้ทุกคนทุกคนเรามาต่อกันเลยนะคะวันนี้นะคะเราจะได้ คือตอนนี้ไม่มีโทรศัพท์ไงวันนี้นะคะทุกคนเราก็เลยจัดกล่องสุ่มไอทีมาค่ะอาจจะได้ iPhone สิบสาม ก็ได้นะราคาเท่าไหร่คะ
สองพัน
ของมัน
แต่ถ้าเราได้ iPhone มาก็คุ้มนะทุกคนทุกคนมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อะไรวะกล้องวงจร
กล้องวงจรปิดที่ร้านเรามาติดที่บ้านอีกอันนึงพัดเอามาทำอะไร
ข้างหลังเหมือนมีคนแกะมาแล้วด้วยเลย
ไหนอ้าวทำไมเป็นเงี้ย
เนี่ย มีรอยแกะแล้วอ่ะเฮ้ย
เจ๋งเหรอ
โอ้ ก็ เอส เอส ดี อ่ะเหมือนฮาร์ดดิสก์แต่แบบความจุมันน้อยมาเลยสองร้อยสี่สิบกิกอะไรวะ พัดลม พัดลมของคอม
อ๋อ
อะไรทำไม คอมมันมีพัดลมแล้วอ่ะ
อันเนี้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยที่ต่อ Wi-Fi สำหรับคอมพิวเตอร์แบบไม่มี Wi-Fi อ่ะเสียบปุ๊บมันจะมีสัญญาณ Wi-Fi เข้ามาต่อได้
นี่มันของยุคไหนเนี่ย
ใช่ยุคเก่า
อันนี้คือแบบว่าของขายไม่ออกที่ร้านใช่ไหม
นี่หนังสือ planner เอามาทำไมชีวิตกูไม่มี plan
อันสุดท้ายแล้วนะพี่กล่องที่ใหญ่ที่สุดนะคะทุกคน
โอ้โห
มันไม่มีอะไรดีเลยเหรอ
โอ้โหบัดซบ เอา
ทำไมไม่ใช้มันสีสวยมันนะ
ก็คอมเรามีคีย์บอร์ดดีอยู่แล้ว
ขายต่อนะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้ชิ้นไหนนะทุกคน add มาที่ Line at Oppa Studio ได้เลยค่ะ ก็แคปมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินเนี่ยคอยขายให้นะคะทุกคนถ้าใครอยากได้แผ่นไปประกอบชีวิตแล้วก็จัดไป เดี๋ยวพักก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดกล่องสุ่มใหม่ ขอไปไหว้พระก่อนเผื่อจะดวงดีกับเขาบ้างนะคะ และกล่องสุดท้ายของเรานะคะก็คือกล่องสุ่มหมูกระทะสุ่มว่าเราจะได้กินอะไรในมื้อหมูกระทะนี้เกไม่ชอบกินอะไรที่สุดในเวลากินหมูกระทะ
ไม่ชอบกินเนื้อหมู
ส่วนเขานะคะ ทุกคนไม่ชอบกินผักใบเขียว มาดูกันว่าในกล่องเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง งโอ้โห มาแบบห่อน้ำแข็งมาเลยนะคะทุกคนอะไรอ่ะ
โอ้ my god ของโปรดเลยไส้กรอกหมา
โอ้ เห็ดฟาง
เข็มทอง
เออเห็ดเข็มทองทุกคนเราได้เนื้อหมูกับมันหมูมานะคะมันจะไม่มีทะเลเลยเหรอ
กล่องสุ่มหมูกระทะไม่ใช่กล่องสุ่มทะเล กล่องสุ่มทะเลกระทะ
ทะเล เฮ้ยกุ้งตัวใหญ่ใช้ได้เลยเอาลงลงได้เลยปะ
เนี่ยเลยเขากินก็ได้
ล้าง
ล้างเหรอ
ต้องล้าง
หมูอะต้องล้าง
หมูไม่ล้าง
ใครเขาไม่ล้างหมูเขาล้างหมูทุกรอบเลยล้างกันมา
หมูไม่ล้างพี่
เขาไม่ล้างหมูกัน
แต่ล้างกุ้ง
ได้เต้าหู้มาอีกอันหนึ่งค่ะทุกคน
ไม่ได้เลย
เหมือนจะหมดแล้ว
แค่นี้สองร้อยเก้าเก้าไปกินย่างเนยไป
บางคนเขาได้แบบกุ้งมังกรได้ปลาตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ
ไอช่องไอช่องนี้มันหล่อๆปะ
บางคนดูเราได้ดิมีแค่นี้เองอะโคตรน้อยอะทุกคนไปกินบุฟเฟ่ดีกว่านะคะจริงๆสำหรับเขาเขาว่าบุฟเฟ่คุ้มกว่า
ใช่ แถมไม่ต้องมาล้างด้วยแถมมีผักให้เยอะด้วยไม่ได้มีแค่เห็ด
เนยก็ไม่มีให้
เออให้มันหมูก้อนเบ้อเร่อแถมไม่สุกสักที
ไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้กูร้อนกูร้อนตีนมากเลยไอ้เครื่องนี้มันมันร้อนไปถึงนี่เลยอะ
เดี๋ยวแดก อันนี้มันคือเครื่องไอ้นี่นะทุกคนเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ
อินฟราเรด
มันคือเครื่อง ย่างแบบดูดควันนะคะตรงข้างบนเนี่ยไว้ดูดควันค่ะทุกคนมันจะดูดควันขึ้นมาไง
แล้วนี่มัน อ๋อเหรอ แล้วมันไปปล่อยควันออกตรงไหนอะ
ไม่รู้
อ้าว
เออ มากินข้าวกัน วอนมาปิ้งกันดีกว่าครับ หมูกระทะ
เฮ้ยเฮ้ยแมงแมงแมลงแมงแมลงตายไปแล้ว
ไหน คลิปนี้นะคะเราอะเรียวๆเลยนะทุกคนคือเราไม่ได้บอกเขาเลยว่าเราเนี่ยจะมาถ่ายคลิปเราเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรนะคะเราซื้อแบบคนทั่วไปเลยนะคะทุกคนซึ่งสำหรับเขารู้สึกว่ามันอาจจะมีบางอันที่แบบเฮ้ยโอเคแต่บางอันเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปอะบางกล่องนะคะก็เหมือนกับว่าเราจะได้ของมือสองเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างเขาอาจจะแค่ test ของก่อนที่จะใส่ในกล่องอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน
อืม
ใช่เหรอ
ใช่อยู่ที่ความเสี่ยงของแต่ละคนนับได้ไหม
อันนี้ก็อยู่ที่
อยู่ที่กรุงเทพ
โอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะการใช้ชีวิตแบบสุ่มๆในวันนี้นะคะเป็นไงคะชี่ชอบไหม
ก็ไม่ใช่สไตล์ฉันอะฉันเอาเงินไปซื้อของที่อยากได้ไปเลยดีกว่า
แต่มันท้าทายนะทุกคนเวลาเราเปิดกล่องเรามันลุ้นดีว่าเฮ้ยวันนี้เราจะได้อะไรนะเราอาจจะได้ของแพงหรือจะได้ของเฟลถ้าใครอยากให้เราเนี่ยมาใช้ชีวิตแบบสุ่มๆอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย